รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง และโลกใบนี้ หากนึกถึงวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ในช่วงชีวิตของเราที่ส่งผลกระทบมหาศาลต่อชีวิตผู้คนทั้งประเทศทำให้คนจำนวนมากพบกับจุดหักเหจนต้องเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เรามักจะนึกถึงวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และอีกครั้งหนึ่งก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งคนเปลี่ยนโลกหลายๆท่านได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปแบบพลิกฝ่ามือจากเหตุการณ์วิกฤตครั้งใหญ่ในครั้งนั้น เช่นเดียวกันกับคนเปลี่ยนโลกของเราในวันนี้ครับเขาเคยผ่านเหตุการณ์ใหญ่มาแล้วทั้งสองครั้ง และจากจุดเปลี่ยนแต่ละครั้ง เขาต้องลุกขึ้นสู้ใหม่ ต้องปรับตัว รวมถึงปรับใจอย่างไร จนกลายมาเป็นเกษตรกรและเจ้าของสวนไผ่แสนร่มรื่น ที่เรามาเยี่ยมชมกันในวันนี้ เรามาติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ณตอนนั้นเนี่ยประมาณปี สี่สิบ เราเจอสถาบันการเงินเจอวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับนะฮะตลาดหุ้นเนี่ยปิดกิจการไปเยอะนะครับหนึ่งในนั้นก็บริษัทผมนะครับผมว่าโดนปิดกิจการเขาจ้างออกถ้าปี สี่สิบ นึกขึ้นได้ได้เกือบฆ่าตัวตายครับ นะครับเกือบฆ่าตัวตายครับเพราะว่ามันเจอหนักจริงๆเพราะเราผ่อนรถผ่อนบ้านตอนนั้น นะครับไม่แตกต่างกับตอนนี้เลยแต่ถามว่า เราพลิกตอนนั้นมาได้ยังไงคิดบวกไว้ก่อนตอนนั้นนะคือ positive thinking ไว้ก่อนเลยครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็บอกว่าเราจะทำอะไรต่อไปล่ะจะต้องไปทำอะไรที่มันเศรษฐกิจตอนนั้นน่ะ โดนว่าคนจะมีจะจนต้องพึ่งตัวนี้ก็คือหันเหเข้าสู่ธุรกิจบันเทิงโดยเริ่มแรกเนี่ยเข้าสู่ธุรกิจบันเทิงของพระรามเก้าคาเฟ่แล้วก็ทำอยู่ประมาณสัก ถึงปีเกือบปีห้า ห้าศูนย์มันมีอยู่ปีหนึ่งน้ำท่วมกรุงเทพ ถ้าใครจำได้นะครับตอนนั้นเจอวิกฤตน้ำท่วมวิกฤตการเมืองพิษอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราคิดว่าเราพอแล้วด้วยอายุด้วยตอนนั้นนะครับเราก็ต้องหักเหว่าเราจะทำอะไรต่อไปก็ต้องกลับมาอยู่ลำพูน
เจอกับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ถึงสองครั้ง ตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้ง จนมาถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสี่ ธุรกิจบันเทิงและการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบหนัก จนต้องตัดสินใจกลับลำพูน จากนั้นคุณพจน์คิดจะทำอะไรต่อที่นี่ครับ
มีที่อยู่นะครับเป็นที่มรดกของคุณแม่นะครับ อ่าเป็นที่มรดกของคุณแม่อยู่ประมาณสามสิบไร่คือตรงเนี้ย เออเป็นทุ่งนาท้องทุ่งนาเลยยังไม่มีอะไรเลยนะฮะนึกถึงนาสมัยก่อนนะครับสามสิบไร่เนี่ยทีแรกคิดไม่ออกหรอกว่าจะทำอะไร ก็เลยมาปรึกษากับน้องชายนะครับน้องชายเขาเป็น ตำแหน่งใหญ่อยู่ใน ในด้านของเขื่อนในด้านของอ่างเก็บน้ำนะครับ เขาก็เลยแนะนำว่าเฮ้ย ลองทำไอในด้านของ ปลูกต้นไผ่ดีไหม อ่าผมก็บอกว่า แล้วปลูกต้นไผ่ทำไมอ่ะในท้องทุ่งนา ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยนะครับ คือตอนนั้นยังไม่เก็ต เขาเลยอธิบายให้ฟังหนึ่งไผ่มีอายุไม่เกินสิบปี โตไว สองเป็นพืชเศรษฐกิจทางภาคเหนือใครก็ชอบกินหน่อไม้ อ่านะครับผมนะสาม เป็นพืชที่ปลูกง่ายในพื้นที่ทุกสภาวะ ผมปลูกทุกวันเนี่ยก็คือเป็นไผ่ลืมแล้งแล้งยังไงมันก็ออกถ้าภาษากลางเขาเรียกกิมซุง นะครับผมถ้าถามว่าโดยอายุผลผลิต ผลผลิตที่มันจัดจริงๆเนี่ยคือสิบปีหลังจากนั้นมันไม่ตายหรอกครับมันก็จะงอกเรื่อยๆนะครับมันจะงอกเรื่อยๆแต่ถามว่า ระบบความเป็นอยู่ของต้นไผ่นะตอนตอนที่อายุหลังสิบปีแล้วผลผลิตจะน้อยลง นะครับผม
เราแบ่งโซนในการปลูกไผ่ไว้กี่ไร่ครับ
ผมใช้พื้นที่แค่หกไร่นะครับเพราะว่าถ้าเกินกว่านี้ก็คงไม่มีกำลังแล้วนะครับด้วยเงินงบประมาณที่ เรามีอยู่เท่านั้นนะครับแต่ก่อนจะปลูกเนี่ยเราต้องปรับพื้นที่ไม่ใช่ว่าทุ่งนาแล้วปลูกได้เลยนะครับโดยที่น้องชายเขาก็มีความรู้เรื่องการผันน้ำผันอะไร เราก็เลยใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งในการขุด ขุดบึงใหญ่ๆเพื่อจะเอาดินมาถมทุ่งนาก่อน นะก่อนปลูกเลย นะฮะปรับพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ราบแล้วก็ทำระบบน้ำ นะฮะให้เป็นร่องๆแล้วก็ผันน้ำเข้ามา เพื่อที่เราจะไม่ต้องเหนื่อยแล้วเราจะไม่ต้องไปสูบน้ำที่อื่น เข้ามาในด้านการรดทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราถึงจะเอาไผ่ลงได้ครับผม
พื้นที่ สามสิบ ไร่ แบ่งไว้ปลูกไผ่ หก ไร่ แล้วที่เหลือเราใช้พื้นที่ทำอะไรต่ออีกบ้างครับ
เออคราวนี้สิ อ่าคิดแล้วไผ่กำลังโต แต่ทีเนี้ยบึงน้ำมันอยู่ใน คือน้ำฝนมันเข้าไป และน้ำมันกว้างมากเดี๋ยวจะพาไปดูครับนะฮะเราก็คิดว่าเราควรจะเลี้ยงสัตว์น้ำ เริ่มแรกก่อนนะก็ซื้อปลาจากกรมประมงมาปล่อย นะพวกปลานิลปลายี่สกปลาสวายอะไรพวกนี้เอามาปล่อยทีนี้มันโตขึ้นเราก็จำหน่ายได้ให้แม่ค้าเข้ามาและให้ชาวบ้านมาด้วยนะฮะถ้าชาวบ้านมาผมจะให้ฟรีนะฮะ ผมจะให้ฟรีที่นี่จะให้ฟรีเลยไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรแล้วก็ในด้านของสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมจะให้ฟรีแต่ผมจะไม่ให้ค่า นะครับผม อันนี้ก็คือสัตว์ที่เลี้ยงไว้สำหรับให้ลูกค้าชมนะครับแล้วก็เราเป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วยนะครับก็เพิ่งเลี้ยงนะครับสองตัวมีชื่อคำเอ้ยคำอ้ายนะครับ